สวัสดีค่ะ พี่แอนจากช่อง Ann Crochet Handmade นะคะ คลิปนี้เป็นเสื้อถักลายสับปะรด อี พี สอง นะคะ ต่อจาก อี พี หนึ่ง ซึ่ง อี พี หนึ่ง นี้เราจบกันที่แถวแถวที่เป็นโซ่สามนะคะ คือแถวนี้นะ แถวที่เป็นจุดแยก แล้วก็โซ่สามขั้น แล้วก็จุดแยกค่ะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำห่วงขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ห่วงนะคะ ด้านข้างก็เป็นจุดแยกนะคะ ขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็จุดแยกนะคะ ซึ่งถัดไปนะคะ ให้เพื่อนๆก็ถักตามผังลายที่พี่แอนบอกนี้นะคะ จุดแยกแถวถัดไปนะคะ จุดแยกแล้วก็ทำเป็นตัว V แล้วก็จุดแยก แล้วโซ่สาม แล้วก็ทำห่วงสามห่วง แล้วก็โซ่สาม แล้วก็จุดแยกค่ะ ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็เป็นตัว V นะคะ แล้วก็แถวถัดไปค่ะ จุดแยก โซ่สอง แล้วก็เป็นสองหลักนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่ห้า แล้วก็สองหลัก แล้วก็เป็นจุดแยกนะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ห่วงสองห่วงนะคะ โซ่สาม จุดแยก โซ่สอง แล้วก็เป็นสองหลัก แล้วก็โซ่ห้าขั้นนะคะ ก็แถวถัดไปนะคะ จุดแยก โซ่สองขั้น แล้วก็เก้าหลักนะคะ แล้วก็จุดแยก แล้วก็หนึ่งห่วง สลับกันค่ะ ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะคะ เผื่อตอนที่พี่แอนถักอาจจะดูไม่ชัด ก็ลองย้อนมาดูต้นคลิปอันนี้ได้นะคะ อันนี้หลังจากคลิป อี พี หนึ่ง นะคะ ที่เราจบงานเราแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยค่ะ เราก็มาจบแถวนี้กันนะคะ โซ่สาม แล้วเราก็มาควักลงในโซ่หลักที่สาม แทงลงไปดึงไหมลอดผ่านนะคะ เลื่อนห่วงไปข้างหน้าหนึ่งหลักค่ะ แล้วก็เลื่อนไปอยู่ตรงกลางจุดแยก ทำพอหนึ่งคอขึ้นมานะคะ เอ่อ ทำโซ่ขึ้นมาสามหลักค่ะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอ รวมโซ่ด้วยก็เป็นสองหลักขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอลงในจุดเดียวกันสองหลัก ต่อไปก็โซ่สาม ทำคอทอลงในห่วง โซ่สามคอทอลงในห่วงถัดไป แล้วก็โซ่สาม แล้วก็คอทอในห่วงถัดไป แล้วก็โซ่สามแล้วก็คอทอในห่วงถัดไป เราก็จะได้ห่วงขึ้นมานะคะ สามห่วง เสร็จแล้วขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงในจุดแยก สองหลักค่ะ จุดแยกจะเหมือนเดิมนะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วพอหนึ่งคอลงไปสองหลัก อาจจะตกขอบนิดนึงแต่พี่แอนจะพยายามอธิบายให้ฟังนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ แล้วเราทำพอหนึ่งคอลงไปในโซ่หลักที่สองนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สอง ทำพอหนึ่งคอลงในจุดเดียวกันค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ลงไปทำจุดแยกค่ะ พอหนึ่งคอสองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอลงจุดเดียวกันสองหลัก ก็จะได้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทำวนไปแล้วก็มาจบแถวค่ะ จบแถวก็เหมือนเดิมนะคะ ขึ้นแถวใหม่ค่ะ โซ่สาม พอหนึ่งคอลงจุดเดียวกัน ขั้นด้วยโซ่สอง ทำพอหนึ่งคอลงจุดเดียวกันอีกสองหลักนะคะ คือจุดแยก โซ่สาม เราคอทอลงในห่วงค่ะ ห่วงเราก็จะลดลงมานะคะ โซ่สาม ทำคอทอลงในห่วงถัดไป โซ่สาม คอทอลงในห่วงถัดไป แถวนี้จะได้สองห่วงนะคะ ห่วงก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะคะ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง แล้วก็หนึ่งนะคะ ทำโซ่สาม แล้วก็ทำพอหนึ่งคอ ลงไปในจุดแยกสองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง ทำพอหนึ่งคอลงในจุดเดียวกันอีกสองหลัก อันนี้ก็เป็นจุดแยกนะคะ งานก็จะมีอยู่แค่สองลายแค่นี้นะคะ โซ่สองแล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปในตัว วี สองหลัก ขั้นด้วยโซ่ห้า แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปในช่องเดิมอีกสองหลัก โซ่ห้านี้เพื่อเพื่อเราจะขึ้นดอกใหม่ตรงนี้นะคะ เวลาเราขึ้นดอกใหม่เราจะใช้ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ โซ่สอง ทำพอหนึ่งคอลงไปในจุดแยกนะคะสองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง ทำพอหนึ่งคอลงจุดเดียวกันอีกสองหลัก แถวนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ แล้วเราก็ทำสลับกันวนไปจนจบแถวค่ะ นี่จบจบแถวแล้วนะคะ โซ่สองควักลงไปในโซ่หลักที่สามดึงไหมลอดผ่าน เลื่อนห่วง แล้วก็โซ่สามขึ้นมา ทำพอหนึ่งคอจุดเดียวกันสอง รวมโซ่ด้วยก็เป็นสองหลักนะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง ทำพอหนึ่งคอลงจุดเดียวกันสองหลัก เวลาจุดแยกก็จะทำเหมือนกันค่ะ แล้วจุดจบก็จะทำเหมือนกันนะคะ โซ่สาม ทำคอทอลงในห่วง ทำโซ่สามคอทอลงในห่วง แถวนี้จะได้หนึ่งห่วงนะคะ โซ่สาม ทำพอหนึ่งคอลงไปในจุดแยกสองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง ทำพอหนึ่งคอลงไปในช่องเดียวกันอีกสองหลัก ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปทำโซ่สอง แล้วเราก็ทำพอหนึ่งคอลงใน ห่วงที่เป็นโซ่ห้านะคะ ทั้งหมดเก้าหลักค่ะ พอได้เก้าหลักทำโซ่สองขั้นค่ะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปในจุดแยกสองหลัก โซ่สองขั้น ทำพอหนึ่งคอลงในจุดแยกสองหลัก ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ วนกลับมาเหมือนเดิมค่ะ จะเหมือนเดิมจุดเริ่มต้นนะคะ เวลาจบแถวแล้วก็ ไปควักลงในโซ่หลักที่สาม แล้วก็เลื่อนไหมไปนะคะ เพื่อขึ้นแถวใหม่ ในหนึ่งในหนึ่งแถวจะมีแค่ช่วงทำดอกแล้วก็จุดแยกสลับกันไปค่ะ ดอกแล้วก็จุดแยก อันนี้ขึ้นแถวใหม่นะคะ ทำจุดแยกขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วทำโซ่สอง ทำพอหนึ่งคอค่ะ พอหนึ่งคอลงในหลักแรก โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอลงหลักที่สอง ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอลงหลักที่สาม ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ ลงหลักที่สี่ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ทำให้ครบทั้งหมดเก้าหลักนะคะ ทำพอหนึ่งคอสลับกับโซ่นะคะ ได้เก้าหลักแล้วเราก็ทำโซ่ขั้นค่ะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงในจุดแยกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกแล้วก็จุดแยกนะคะ สุดท้ายทำโซ่ค่ะ ทำโซ่สี่นะคะ ลงไปในห่วง ทำคอทอนะคะในห่วงแล้วก็โซ่สี่ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงในจุดแยก ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจบหนึ่งดอกนะคะ ส่วนข้างๆนี้ก็ที่เป็นเก้าหลักก็คือจะขึ้นดอกใหม่นะคะ แล้วก็ถักแบบเดิมวนไปนะคะ เสร็จแล้วพอมาจบแถวนะคะ ควักลงไปในโซ่หลักที่สามดึงไหมลอดผ่านค่ะ เลื่อนห่วงไปข้างหน้า แล้วก็เลื่อนห่วงไปตรงกลาง ทำโซ่สามเพื่อขึ้นแถวใหม่ ทำพอหนึ่งคอลงไปในจุดเดียวกัน โซ่สองขั้น แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงในจุดเดียวกันสองหลัก เป็นจุดแยกนะคะ โซ่สาม คอทอลงไปในระหว่างหลักนะคะ โซ่สามและคอทอลงไปในระหว่างหลักถัดไป โซ่สาม คอทอลงไปในระหว่างหลัก ก็ให้เราทำ คอทอเป็นห่วงแบบนี้นะคะ ให้ครบทุกหลัก เดี๋ยวเรามาดูหลักสุดท้ายกันนะคะ งานก็จะเป็นตามผังลายที่เราเคยถัก มาแล้วนะคะ เราก็จะได้ห่วงขึ้นมาทั้งหมดเจ็ดห่วง อันนี้ก็เป็นลูกสับปะรดของเรานะคะ แล้วเราก็ทำโซ่สามแล้วทำพอหนึ่งคอลงไปในจุดแยก สองหลัก คันด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอลงจุดแยกอีกสองหลัก ลูกสับปะรดของเราก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา ให้เราถักแบบนี้นะคะ พอ จุดนี้ เราจะทำพอหนึ่งคอชนกันเลยนะคะ สำหรับจุดแยก แล้วเราก็มา ทำอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ จะชนกันนะคะ ก็จะได้ลูกสับปะรดแล้วก็จุดแยกแบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนถักวนรอบเลยค่ะ อันนี้พี่แอนถักมาจนจะจบแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวจบแถวให้ดู เวลาจบแถวก็ นับลงลงไปในโซ่หลักที่สามนะคะ ดึงไหมกลับมาลอดผ่าน เลื่อนห่วงไปหนึ่งหลัก เลื่อนห่วงไปตรงกลาง ขึ้นโซ่สามเป็นแถวใหม่ เราก็ทำจุดแยกเหมือนเดิม ทำพอหนึ่งคอลงไป ทำโซ่สองขั้น ทำพอหนึ่งคอ ลงไปอีกสองหลัก ก็จะได้จุดแยกขึ้นมา เสร็จแล้วทำโซ่สาม ทำคอทอลงไปในห่วง โซ่สาม คอทอลงไปในห่วง ทำซ้ำแบบเดิม แถวนี้จะได้หกห่วง แถวถัดไปก็จะได้ห้าห่วงนะคะ แล้วก็สี่ห่วง สามห่วง สองห่วง หนึ่งห่วง จนจบลูกสับปะรดนะคะ ค่ะ เมื่อจบแถวแล้วเราก็จะได้หกห่วงขึ้นมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วเราก็ทำโซ่สาม ทำพอหนึ่งคอลงไปในจุดแยก โซ่สองขั้น ทำพอหนึ่งคอลงไปอีกสองหลัก แถวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทำพอหนึ่งคอลงไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ โดยให้จุดแยกชิดกัน เราก็ทำจุดแยกเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วทำโซ่สาม แล้วทำคอทอลงไปในห่วง เหมือนกับฝั่งนี้นะคะ เป็นลูกสับปะรด แล้วก็ทำลงไปอีกหกห่วงนะคะ พอได้ลูกสับปะรดแล้วเราก็ทำจุดแยกสลับกันค่ะ ทำวนไปจนจบแถวนะคะ เวลาจบแถวก็ควักลงไปในโซ่หลักที่สาม เลื่อนไหมไปหนึ่งหลักนะคะ เลื่อนไปตรงกลางอีกหลักหนึ่ง ขึ้นแถวใหม่ ทำโซ่สาม แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปในจุดแยก โซ่สองขั้น แล้วก็พอหนึ่งคอลงไปในจุดแยกอีกสองหลัก อันนี้คือแถวใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ทำโซ่สาม แล้วทำคอทอลงในห่วง ในห่วงลูกสับปะรดนี่นะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วคอทอ โซ่สาม แล้วก็คอทอ แถวนี้เราจะได้ ห้าห่วงนะคะ เสร็จแล้วก็ทำโซ่สาม แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปในจุดแยก โซ่สองขั้น พอหนึ่งคอลงไปในจุดแยกอีกสองหลัก แถวนี้เราก็จะ ทำให้จุดแยกชิดกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงมาอีก ในจุดแยกอีกฝั่งหนึ่งสองหลักนะคะ โซ่สองขั้นแล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปอีกสองหลัก ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ได้สามชั้นแล้วนะคะ อันนี้ก็จะได้ห้าห่วง ก็ทำสลับกันไปนะคะ วนไป เวลาจบแถวก็เหมือนเดิมค่ะ จิ้มลงไปในโซ่หลักที่สาม ควักไหมกลับมา เลื่อนไหมไปหนึ่งหลัก เลื่อนไปตรงกลางอีกหนึ่งหลัก ขึ้นแถวใหม่ โซ่สาม ทำพอหนึ่งคอลงไปในหลักเดียวในช่องเดียวกันนะคะ คั่นด้วยโซ่สอง จุดแยกเราก็เหมือนเดิม แล้วก็ทำโซ่สาม ทำตาสับปะรดนะคะ คอทอลงไปในห่วง โซ่สาม คอทอลงในห่วง โซ่สาม รอบนี้เราก็จะได้สี่ห่วงนะคะ เสร็จแล้วทำโซ่สาม แล้วก็ทำจุดแยกค่ะ จุดแยกก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำพอหนึ่งคอลงไปสองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอสองหลัก แถวนี้เราจะทำโซ่สามนะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอ ลงในจุดแยกสองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอลงในจุดแยกสองหลัก ให้ทำแบบนี้สลับกับลายสับปะรดนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอใน อี พี สามนะคะ คลิปนี้ยาวไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ